แต่ว่ามันก็จะมีแบบ moment ที่แบบเราก็อยากกินอาหารดีๆบ้างน้อยแต่มากวันนี้ก็เลยจะพามากินแบบเขาเรียกว่าเป็น Chef's Table ที่มันอยู่บนเต่าที่แบบอยู่บน island อะไรอย่างงี้ทำไมถึงกิน Chef's Table ทำไมอยากกิน Chef's Table
หิวอะหิวอะเออ
มึงมี moment ที่มึงไม่หิวไหมแบบ
ตอนกูนอนไง
อ๋อโมวันจินจ้า
อร่อย
ปลานุ่มมาก ฝรั่งนั่งคอย จน ไม่รู้ไม่มีใครเล่นกับกูเลยอะ กูไม่รู้จริง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Bankky Kitipat วันนี้ก็มาอยู่ริมทะเลก็ยังคงอยู่บนเกาะเต่าแต่วันนี้สิ่งที่พิเศษก็คือปกติเราก็จะกินอาหารแบบทั่วไปทานทะเลอะไรอย่างเงี้ยบนเกาะใช่ป่ะแต่ว่ามันก็จะมีแบบ moment ที่แบบเราก็อยากกินอาหารดีๆบ้างน้อยแต่มากวันนี้ก็เลยจะพามากินแบบเขาเรียกว่าเป็น Chef's Table ที่มันอยู่บนเต่าที่แบบอยู่บน island อะไรอย่างงี้นี่ถึงร้านแล้วนะก็เพื่อนๆก็นั่งรออยู่ดูมันพวกมันนั่งรออยู่ใช่ไหม พวกมันก็ไม่ได้สนใจเลยว่าแบบเราขอแบบมีคนเปิดคลิปไหมก็คือไม่มีคนเปิดคลิปก็คือมีแต่เราคนเดียวเท่านั้นแต่ตอนนี้พี่เขาก็มาแล้วรอรับอาหารไป อันนี้เจ้าของร้านชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเดเด้ครับ
เดเด้ก็มา
วัตถุดิบที่เราจะเสิร์ฟบนโต๊ะนะครับ ก็คือมาจากเกาะเต่าเท่านั้น เหมือนเราพยายามเป็นครัว0 กิโลเมตร ก็คือของที่ใช้ต้องมาจากเกาะเต่าเท่านั้น แล้วก็ฝนตกหนักขึ้นเนาะ หรือว่ายังไหวอยู่หรือว่ายังไง
ไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว
โอเคแล้วงั้นเราเลือกเมนูข้างใน
โอเค
ทำไมถึงกิน Chef's Table ทำไมอยากกิน Chef's Table
หิวอะหิวอะเออ
มึงมี moment ที่มึงไม่หิวไหมแบบ
ตอนกูนอนไง
อ๋อโมวันจินจ้า นี่เห็นไหมการกิน Chef's Table ของเราอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ฝนเว้ยมันเป็นการแสดงที่เขาเหมือนแบบเป็น grand opening ให้กับเรา
สวยอ่ะอันนี้ดีโอ้ตาย
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรอให้ลมฟ้าทุกอย่าง มันดีขึ้นแล้วเดี๋ยวก็เปิดกล้องใหม่เพราะเดี๋ยวกล้องมันจะโดนฝนแล้วนะครับตอนนี้
5 4 3 2 1โอเคเอาใหม่ลมดีแล้วทุกอย่างไปแล้ว
โอเควันนี้มีอะไรให้ทานบ้างครับ
วันนี้ได้มีปลาเก๋าแดงครับ เสิร์ฟเป็นซาซิมิ กินคู่กับซอสพอนสึที่เราทำเอง ผัดใบเหลียงผัดไข่ครับผม ปลาทอดปลาอินทรีทอดกับกระเทียม มีแกงส้มปลาอินทรีแล้วก็ใส่ปลาสากด้วย แล้วก็มีปลาหมึกผัดหวานมาม่าแถมน้ำพริกกับผักสดให้ด้วยวัน
มีไข่เจียวให้ด้วยนะ
พร้อมเสิร์ฟเป็นไหมครับ
ได้เลย
ได้ครับ
ก็อ๋อวันนี้มีหอยนางรมมาด้วยถ้าอยากตัวละ85
เอาไหม
เอา
เอามา3ตัวครับ
3ตัว โอเคครับ
Chef's Table นี่เราให้ดูวิวทะเลลุงไม่มี topic อะไรคุยกันไหมอะระหว่างรออาหารอะอยากหาเรื่องคุยอะที่บอกว่าอีเจมบอกว่ามาอยู่ทะเลลมพัดท้องท้องเย็นปวดขี้จริงไหม
จริง
ทำไมอะมันเป็นหลักอะไรเราไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ้าวเอานี่อัดวิดีโอเหรอ search
Google เลย ไม่มีแอลกอฮอล์ไหม
เพราะว่าร่างกายต้องการรักษาความอบอุ่นเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องระบายแบบ
ทะเล
ระบายครับ
ของเสียออกไป
อ๋อ
I used to be ashamed, alone and just afraid, in misery.
But I leave it all behind. I've got a brand new mind when you're with me. I've got something I don't need to hide.
มึงมาแล้ว
โอโมโม Chef's Table มาแล้ว
ครับ
แล้วเมื่อวานเราสั่งอะไร
ปลาเก๋าทะเลซาชิมิ
ปลาเก๋าปะ
ว่าก็ปลาเก๋า
เอ้ย
อะไร
อะไรอะไร
มาเริ่ม
อันนี้อร่อย
แต่เขาบอกวันนี้เป็นปลาเก๋าจุดตะกี้หม่าม้าบอกมา
เรีย
ได้ไหมเพื่อน
ปลาเก๋า
เล่าเลย
หุย
เอ้ย
อร่อย
เออดีว่ะ
เม่เห็นไหมได้แล้วเออเดี๋ยวพี่ทีเดี๋ยวดอ หอยนางรม
เดี๋ยวเมื่อวานมา อยู่ แต่ก็ดี
ไอ้สเปรย์นี่มันเย็นดีจังเลยอ่ะ
ก็ที่ฉีดใส่เขามา
เออมันเย็นแหละ
โหอร่อยอ่ะ
ดู
กูดกูดซาชิมิต่อ
ซาชิ
เบิ้ลได้นะถ้าอยากเบิ้ล
ชอบเลยนะ
ไม่เป็นไรให้
คืนข้าวเปลี่ยนเป็นหอยนางรมได้ไหมฮะ
อืม
ทำไมตอนแรกกับไปไม่เมื่อกี้นับนาทีแบบแป๊บเดียวไม่ถึงวิเลย
สวานคือ
อันนี้ปลาอินทรีทอดกระเทียมครับเดี๋ยว
ว้าว
อันนี้น้ำพริกหม่าม้าแถมให้นะครับเป็นน้ำพริกกะปิครับ
ว้าว
ใบเหลียงผัดไข่ครับ
กินไม่ได้ ว้าว
ว้าว
แกงส้มปลาอินทรีกับปลาสากผสมกันนะครับ
ว้าว
ปลาหมึกผัดหวานครับผม
ว้าว
ว้าว
ว้าวดี ขออนุญาตเริ่ม
อะไรบ้าง
เออมีสี่คนก็ดีนะ
หมึก นั่งได้
ให้ดูอาหารก่อนให้ดูอาหารให้ดูอาหารให้ดูอาหาร
พี่โจก็ไปนั่งที่อื่น
อุปะ
รู้ป่ะ
แกงส้ม น้ำพริกกะปิปลาอินทรี หมึกน้ำดำ ผัดผักใบเหลียงผัดไข่เยี่ยม
เอ๊ะ
ไม่โฟกัสอะมึงเรียบร้อยช่างมันเถอะกินเข้าไป
ใจเย็น อืม
โอ้ยรสชาติดีมากอ่ะ
อืม ก็ยังไม่มีอะไรที่แบบ มีใครเห็นอะไรไหม
แกงส้ม แกงส้มปลากระบอก เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผัดสตอ
ผัดสตอ
อืม
กุ้งกะปิสตอ หมึกก่อนเลยหมึกผัดหวาน
อืม อืม อันไหน
ว่ามันไม่โฟกัสอะทำไมอะ
ผิดที่เราเจอมันช้าไป ดีแล้วมาสุดท้าย
โหอร่อย อืม
ครับเดี๋ยววันนี้ของหวานเสิร์ฟเป็นขนมใส่ไส้ครับสูตรคุณย่า
ครับผม
อืม
ครับผม
คุณคิดว่าอันนั้นคือมาม่าอ้าว
เมื่อกี้คุณแม่
อืม อร่อยมาก อ่ะ
เรื่องไหนอ่ะ แต่มึงคิดดูว่ากูคบมันมากี่ปี ง่ายอยู่ไหม
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ทำไมมันก็ไม่เห็นสรุป ไข่เจียวไหม
ปลาหมึก อืมอร่อย โหปลาหมึกมันหวานแบบหอมปลาหมึกมากอ่ะ
อร่อย
ปลานุ่มมาก ฝรั่งนั่งคอย จน ไม่รู้ไม่มีใครเล่นกับกูเลยอ่ะ
กูไม่รู้จริง
แต่เขาก็มีแอบกิมมิกแบบขายฝรั่งหน่อยๆนะเพราะว่าข้าวเขาเป็นแบบเหมือนข้าวแบบ ข้าวกล้องอ่ะ ใช่เหรอ โอ้ยแกงส้มใส่มะรุมด้วยอ่ะ
ใช่วะ
มะรุมเปรี้ยวๆไง คือทุกคนดูเงียบมากอ่ะ อร่อยอ่ะ เข้าใจแล้วที่คำว่าแบบว่ามองตาก็รู้ใจของกินเจกับแบงค์นี่เป็นยังไง
มึงดิ
ทำไมกูยังไม่อิ่มหรอวะ
มึงไม่ได้บอก
แล้วสั่งอาหารเพิ่ม พี่ครับพี่ครับอยู่เมืองนอกอ่ะเวลาถ้าเกิดจะเรียกเขาสั่งอาหารอ่ะ
ว่า อืม
เขาห้ามยกมือนะ
เหรอ
เขาให้มองตาเว้ยแล้วก็พยักหน้าเดี๋ยวเขาจะเดินมาเองกูยกมือทุกร้านเลยจนกูกลับอ่ะ
มึงเรียกว่าเขาครับ ที่อังกฤษเหรอ
นี่ความงาน ว่าเรียกยกมือแปลว่าไม่ให้เกียรติเขา
มึงเพื่อนกูไปกินมันชื่ออะไรนะไอ้ร้านเนื้อที่แบบถูกๆที่ลอนดอนอ่ะ
แฟลไอรอน
เออแฟลตไอรอนอ่ะ แล้วเพื่อนมาจากเอเดนฮะวินี่อาจอยู่เป็น เออแล้วเพื่อนกูเว้ย แบบเหมือนว่าปกติเขาก็จะเรียกกันแบบเงียบๆใช่ป่ะเถียงๆนางมาจากเอเดนอ่ะคือนางก็เหมือนแบบ เหมือนอยากจะเรียกแล้วอ่ะ นางก็ตะโกนแบบกลางร้านอะมึงแฟลตไอรอนเล็กสัสๆอ่ะแล้วแบบ excuse me <laughs> กูแบบ
<laughs>
อ๋อ
ขอไข่เจียวกุ้งสับหนึ่งสตอดีคืนนี้ฉี่เขียวแน่เลย
ไม่ทราบอ่ะ ไม่รู้ มี ไปอยู่
แต่มันมีแบบ
รวดเร็วมาก
คนเขาดูหิวอะครับ อาหารก็คือหมดอย่างรวดเร็วมาก
ไม่เชื่อ
อึ๊บ
จริง
ให้ดู
ต้องกลับไปดูเรามีทริปอะไรวะ
มากินไข่เจียวหน่อย
ทำดีทำดี
ไข่เจียวมาแล้วเฮ้ยดูดีนะ
เออ
พอปะข้าวเหลือ
ไม่เอา เย่
มานิโมโก
มันนิโมโกกินเยอะๆนะ
อะไรนะมาอิโปโกะ
มามิโปโกะแดกอะไรไม่ได้เลยกินเยอะๆนะ
ยิ้มได้
<coughs> เป็นห่วง เห็นทุกคนกินนู่นนี่นั่นนี่นั่งกินข้าวกับผักเหมือน เชฟเทเบิลพามากินข้าวกับผัดผักอะรู้สึกแบบรู้สึก fail เลยแย่เลยอะ
ไม่เลยอร่อย
บอกเขาว่าเอาไอ้นั่นอ่ะ
แหละ
ไอ้
อร่อยมากเลยครับนอน
เอาเข้าเลยเอาเข้าไหม
ชินจามาชิตะ
ฮะ
ชินจามาชิตะ
อันนี้มึงมั่วจัดๆเลย
ใช่ชินจาบอกว่าจริงๆ
ชินจามาชิโซโยะมันชินจามาชิตะอะไร
ก็ชินจาบอกว่าอร่อยไม่ใช่หรอ
อร่อยมันคนละแบบกัน
สาลายใช่ปะ
เออ
ละลายมาฮิตะ กูรู้จักกันนะ
มึงอย่ามาหลอกกูคิวฮอนบอกกูมา
มาชิตะแปลว่าอร่อย มาชิตะแปลว่าอร่อยถ้ามาหาหน่อยแปลว่าอ่อยนะจ๊ะนะจ๊ะใช่ป่ะ
ใช่ อย่างเนาะ
ถ้ามีแม่อย่างนี้นะบอกเลยกูอ้วนตาย นอกขนมหวาน แล้วอยากให้ทุกคนเห็นกินเจด้วยอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีประโยคเขียนเอาไว้ด้วยนะต้องซูม
ว่า ต้องซูม
Chef's Table by
มา
มามะ
ก็คือผู้หญิงไม่มีใครหยิบกล้องมาถ่ายนะอุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยเสียงพี่หนุ่มอุ้ย
เราไม่มีเดี๋ยวนี้เราไม่ใช้อุ๊ยแล้ว
อะไร
เรามีอะไร
หืม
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 แต่ react กูเนี่ยน่าจะ
เฮ้ยอร่อย
มะพร้าวเขาหอมมาก
เฮ้ยดีงาม
โหอร่อย อืม ไม่ดีที่เนี่ยให้น้อยไปหน่อย
ถ้ามีน้ำตาลอย่างนี้ฉันถือว่าฉันผิดพลาดไง
อ๋อ
โอ้ยไม่ผิดพลาด
ไม่ผิดพลาดครับโดยรวมอร่อยมากครับ
อร่อย
อันนี้อร่อยเหมือนกันครับไอ้ขนมใส่ไส้
วันนี้หมดเร็ว หมดเร็วมากครับ
ขนมค่อมเป็นขนมชาววังทำยาก แล้วหม่าม้าทำเอาขนมโลโก้ที่นี่มาช่วยอุดหนุน
ครับ
ด้วยความที่เกาะเต่ามันปิด
ครับ
ร้านไหนทำขนมหวาน ถ้าผ่านว่าอร่อย แม่ก็จะเอามาเสิร์ฟให้เพื่อ
อืม
กระจายรายได้สู่ชุมชน
อืม
ขนมหวานส่วนใหญ่ถ้าแม่ทำเองอ่ะแม่จะทำกล้วยบวชชีแต่แม่มานั่งคิดแล้วว่าของเล็กๆน้อยๆช่วยกระจายรายได้สู่สังคมดีกว่า
อืม
แต่อยากกินกล้วยบวชชีนะครับ
ดีแล้ว
แต่จริงนะโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ร้านนี้อยู่ที่ไหนนะ
ร้านนี้อยู่บนหาดไซรี
โรงแรมชื่อ
เอซี
AC แล้วร้านอาหารนี้ชื่อ
Chef's Table by mama
บายมา
เยี่ยม จองด้วยเพราะว่ามันเต็มวันนี้ก็เต็ม เพราะว่าเขามีกี่โต๊ะเองอะ4 โต๊ะเต็มวันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายของเราที่อยู่บนเกาะเต่าแล้วเศร้า ต้องกลับไปเจอโลกของความเป็นจริงโอเคถ้าไงมันก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ Bankky Kitipat นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดกระดิ่งยังไง กิ๊ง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 โอเคครับถ้าเกิดคลิปหน้ามันจะพาไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้มาขอตัวไปนั่งชมวิวริมทะเลก่อนบ๊ายบายกัน ฮะ